สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก มาด้วยภาพสิริโฉมงดงามของสมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ผมเกิดไม่ทันในขณะที่พระองค์ทรงพระสิริโฉมอย่างที่เห็น แต่ผมทันได้เห็นพระองค์เดินเคียงข้างพระราชมารดา คอยจูงคอยปรนนิบัติเป็นอย่างดี
อีกทั้งได้เห็นถึงพระจริยวัตรอันงดงาม ในการเสด็จพระดำเนินประกอบพระราชกรณียกิจโดยส่วนพระองค์เอง หรือเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ทางช่องมีเรื่องราวในขณะที่พระองค์ทรงเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ และเช่นเคยหากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวในช่อง ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ เอ้ามัวแต่จ้องฉันอยู่นั่นไม่จดกันเล่า เมื่อครั้งสมเด็จพระพี่นางเธอทรงสอนหนังสือ แต่นิสิตอึ้งพระสิริโฉมงดงาม จนพระองค์ทรงตรัสว่า เอ้ามัวแต่จ้องฉันอยู่นั่นไม่จดกันเล่า พระองค์เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาต่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยต่างๆ อาทิ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โดยเฉพาะที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พระองค์เป็นอาจารย์ประจำนานถึง แปด ปี โดยทรงเป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาต่างประเทศเอง และยังทรงเป็นผู้ดูแลและจัดการหลักสูตรการสอนของอาจารย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทรงจัดทำหลักสูตรปริญญาตรีสาขาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศสสำเร็จ
ทรง ด้วยการผสมผสานความรู้ทางด้านภาษาและวรรณคดีให้เข้ากันได้อย่างเหมาะสม
โดยทรงได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์พิเศษคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นอเนกประการทั้งในด้านการศึกษาการสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุข
จนเป็นที่ประจักษ์ชัดในวงการศึกษา
มหาวิทยาลัยต่างๆจำนวนสิบกว่าแห่ง
และองค์กรระหว่างประเทศจึงได้ถวาย
ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และเหรียญสดุดีพระเกียรติคุณแก่พระองค์และทรงได้รับการเทิดทูนพระเกียรติจากรัฐบาลและองค์กรต่างประเทศหลายแห่งอาทิ รัฐบาลฝรั่งเศสและองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก